สวัสดีครับ เบิร์ด เสกนะครับ วันนี้จะพา ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มาพบกับบ่อแหนแดง นะครับ บ่อนี้เดิมทีเป็น เอ่อตั้งใจทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ จริงก็เลี้ยงปลาด้วยแหละครับ ก็ปล่อยปลาดุกกับปลาสลิด แล้วก็มีปลานิลนะครับ ที่ได้แหนแดงมาจากเพื่อนมาครับประมาณ สองกำมือนะครับ แล้วก็มาปล่อย เอามาเลี้ยงขยายนะครับ ทีนี้ก็เต็มบ่อนะครับ วันนี้เรา มาใช้แหนแดงให้เป็นประโยชน์นะครับ จริงมันก็เป็นพืชที่มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับผม ใช้เป็นอาหาร ลดต้นทุนนะครับ ของเป็ดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปให้หอยเชอรี่ด้วยนะครับผม ส่วนพวกปลานิล ปลาสลิดนะครับ มันก็กิน นะครับกินแหนแดงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เรามาตักแหนแดงนะครับ เนี่ยวิธีก็เนี่ยครับซื้อ เขาเรียกอะไรอ่ะ กระชอนไหม ผมเรียกไม่ถูกนะ เรียกที่ตักแล้วกัน นะครับ ก็ช้อนลงไปช้อน ช้อนลงไปไม่ต้องลึกมากนะครับ เนี่ย ก็ตักขึ้นมานะครับ ใส่ถัง ติดหอยมาด้วย ตะกี้มีหอยเชอรี่ติดมาด้วย อ่าตัวนี้เน่ามีแต่เปลือก สงสัยมองเท่ง บ่อนี้น้ำลึกนะ อ่าถ้าเต็มบ่อก็ประมาณเมตรกว่านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเมตรนะครับความลึก ของระดับน้ำนะครับที่มีอยู่ณขณะนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาตักแหน กันเลยนะครับขอตัดภาพก่อนนะครับ นะครับ ตักแป๊บเดียวได้เต็มถังแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตัก ส่วนนี้เอาไปให้เป็ดนะครับ ในถังถังนี้จะเอาไปให้หอยเชอรี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเอาไปให้เป็ด ใส่ไปลงบ่อที่ ให้ น้ำเป็ดกินเนี่ยนะครับ เขาก็จะมารุมกินแบบนี้นะครับ ก็ให้กินแหนแดงนะครับ บางวันก็ ผักตบชวานะครับ แหนแดงนะครับ กับอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดจะให้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าราคาแพงนะครับ เดี๋ยว เราเอา แหนแดง ถังนี้ครับเอาไปให้หอยเชอรี่นะครับ ตามมาเลยครับ ถึงแล้วครับ บ่อหอยเชอรี่นะครับ อันนี้ก็ เอาผักบุ้งนะครับเอาผักบุ้งมาให้มันกินนะครับ ก็ จะเห็น หอยมันมากินนะครับไอ้ต้น ผักคะน้าเม็กซิกันนะครับคะน้าเม็กซิโกครับ หรือต้นผงชูรสนะครับเห็นแต่ก้านขาวๆนะครับ บ่อนี้ก็มีนะครับ น้ำมันจะเป็นสีเขียวนะครับเพราะว่าเวลามันกิน แหนแดงแล้วมันเคี่ยวมานะครับมันก็ ทำให้น้ำเขียวนะครับ ไม่ใช่น้ำเน่านะครับ เอ่อตอนนี้ที่ใส่น้ำตื้นเพราะว่า บ่อมันแตกครับผมตอนฝนตกหนัก นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ หอยเชอรี่มากินต้นผักบุ้ง ต้นผักตบมันก็กินนะครับมีวางไข่ด้วยนะครับ วิธีการให้ก็โยนลงไปในบ่อแล้วนะครับ โยนไปอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมันจะ มารุมกินเองนะครับ ถ้าให้ตอนเย็นเนี่ยเช้ามาก็จะหมดเกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้ให้ตอนเช้า ก็เย็นๆก็น่าจะหมดนะครับ ในบ่อนี้มันจะมี ปลานิลนะครับปลาหางนกยูง แล้วก็ปลาสลิด ปล่อยมั่วซั่วไปหมดครับกุ้งก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ประโยชน์ของแหนแดงก็มีเยอะนะครับ ก็ลองไปศึกษาหาดูใน Google นะครับ ผมก็ไม่ได้ศึกษามาเท่าไหร่แต่รู้ว่ามันมีประโยชน์เยอะแค่นั้นแหละ นะครับ ก็ใครเลี้ยงหอยนะครับก็ควรเลี้ยง แหนแดงไปด้วยนะครับ ครับได้ผลครับ การันตีนะครับสวัสดีครับ